สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันได้มานำเสนอในหัวข้อเรื่อง ผู้แสดงความรู้สึกต่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 สมาชิกในกลุ่มของดิฉันมีดังนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงเบญญาภา อัยราคม
ดิฉัน นักศึกษาวิชาทหารหญิง ธัญวรัตน์ เกสรินทร์
ดิฉัน นักศึกษาวิชาทหารหญิงภัทรวดี ชูหัตถ์
กระผม นักศึกษาวิชาทหาร จิรายุส นวลเอียด
นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 2 สังกัดมณฑลทหารบกที่ 43 โรงเรียนมัธยมเทศบาลวัดท่าแพ พระราชประวัติของรัชกาลที่ 6 ชื่อในภาษาไทยมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และชื่อในภาษาอังกฤษมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระบรมินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 29 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นพระองค์ที่สองที่ประสูติแต่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ประสูติณวันเสาร์ที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2423 ตรงกับวันเสาร์เดือนยี่ขึ้น2 ค่ำปีมะโรงโทศก จุลศักราช 1242 รัตนโกสินทร์ศก 99 ทรงพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธมุสิกนาม
พระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านการศึกษา ในด้านการศึกษาทรงริเริ่มสร้างโรงเรียนขึ้นแทนวัดประจำราชการได้แก่ โรงเรียนมหาดเล็กหลวง ซึ่งในปัจจุบันคือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ทั้งยังทรงสนับสนุนกิจการของโรงเรียนราชวิทยาลัยซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาขึ้นใน พ.ศ. 2440 ในปัจจุบันคือโรงเรียน ถปร. ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ และในปี พ.ศ. 2459 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประดิษฐานโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย ด้านเศรษฐกิจ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติคลังออมสิน พ.ศ.
2456 ขึ้นเพื่อให้ประชาชนรู้จักออมทรัพย์และเพื่อความมั่นคงในด้านเศรษฐกิจของประเทศ อีกทั้งยังทรงริเริ่มก่อตั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยขึ้น ด้านการคมนาคมในปี พ.ศ. 2460 ทรงตั้งกรมรถไฟหลวง และเริ่มเปิดการเดินรถไฟสายกรุงเทพถึงเชียงใหม่ สายใต้จากธนบุรีเชื่อมกับปีนังและสิงคโปร์
พระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวด้านการต่างประเทศ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชโองการประกาศสงครามกับประเทศฝ่ายเยอรมัน ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2460 โดยประเทศไทยได้เข้าร่วมกับประเทศฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งประกอบด้วยประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส และรัสเซียเป็นผู้นำ พร้อมทั้งได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ส่งทหารไทยอาสาสมัครไปร่วมรบในสมรภูมิยุโรปด้วย ผลของสงครามประเทศฝ่ายสัมพันธมิตรได้ชัยชนะ ทำให้ประเทศไทยมีโอกาสเจรจากับประเทศมหาอำนาจหลายประเทศ ในการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ด้านกิจการเสือป่าและลูกเสือ ทรงจัดตั้งกองเสือป่าเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2454 และทรงจัดตั้งกองลูกเสือกองแรกขึ้นที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวง ด้านการฝึกสอนระบอบประชาธิปไตย ทรงทดลองตั้งเมืองมังหลังพระตำหนักจิตรลดาเดิม ทรงจัดให้เมืองมังมีระบอบการปกครองของตนเองตามวิถีทางประชาธิปไตย รวมถึงเมืองจำลองดุสิตธานีในพระราชวังดุสิต ด้านวรรณกรรมและหนังสือพิมพ์ทรงส่งเสริมให้มีการแต่งหนังสือ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติวรรณคดีสโมสรสำหรับในด้านงานหนังสือพิมพ์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติสมุดเอกสาร พ.ศ. 2465 ขึ้น